ค่ะตอนต้นของรายการได้พูดถึงว่าถ้า
อ่าฮะ
ไม่มีโอกาสไปหลีกเร้น ปฏิบัติธรรมก็สามารถปฏิบัติธรรมที่บ้านได้ก็เลยคิดถึงคนที่เคยบ่นนะคะบอกว่าแหม
อืม
ชีวิตเนี้ยอยากจะไป เยือนอย่างสถานที่สำคัญของพระพุทธเจ้าก็คือว่าสังเวชนียสถาน
อืม อืม
แต่ไม่มีโอกาสได้ไป
อ่าฮะ
บางคนก็อาจจะ ติดขัดในเรื่องทรัพย์สินเงินทองมีไม่พอแต่บางคนเนี่ย สุขภาพอะท่านคะ
อืม
บางคนมีตังค์นี่ไปไหนไม่ได้
อืม
<laughs> ไม่สามารถ
สุขภาพไม่ดี
ใช่ค่ะ ทำอย่างไรคะจะมี วิธีที่จะทำให้เหมือนกับว่าได้ไปเยือนอย่างสถานที่สำคัญนั้นๆผ่านทางพุทธวจนะ
อืม
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เออ เดี๋ยวนี้ก็มี วิดีโอหรือดีวีดีเกี่ยวกับอันนี้ค่อนข้างละเอียดนะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
จะดูผ่านทางนั้นก็ได้ และถ้าเราดูผ่านทางนั้นเสร็จแล้วเนี่ย เราเอา พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ที่ท่านพุทธเจ้าได้ทำเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นการรวบรวมประวัติพระเจ้าที่พระองค์เล่าด้วยพระองค์เอง
ค่ะ
กับสาวกเนี่ย นะ เอามาศึกษาไปด้วยเนี่ยจะเกิดความซาบซึ้งใจในตรงนั้นค่อนข้างมากอย่างในที่
ค่ะ
พระองค์ตรัสรู้อย่างเนี้ย ก่อนตรัสรู้เนี่ย
ค่ะ
พระองค์ลำบากยากเย็นแค่ไหนก่อนตรัสรู้
ค่ะ
ตรงเนี้ยเราจะได้ ซาบซึ้งใจ นะ
ค่ะ
ใน ความ ลำบากในความเมตตาของพระเจ้าที่ ทนลำบาก ท่านทนลำบาก
ค่ะ
นะ เพื่อ การตรัสรู้เพื่ออนุเคราะห์สัตว์โลก
ค่ะ
พระเจ้าเนี่ยนั่งบนหนามนอนบนหนามเดินบนหนาม
ค่ะ
พระเจ้าฝึกในการที่จะไม่อาบน้ำตลอด1 ปี นะ
ค่ะ
พระเจ้าอดทนที่จะ นั่งกลางหิมะตลอด8 วันที่หิมะตกในอินเดียโดยไม่มีเสื้อผ้าเลย
เปลือยกายอย่างเงี้ยเหรอ
เปลือยกายเลยนะนั่งกลางหิมะตกอยู่ตลอด8 วัน
ค่ะ
ทั้งวันทั้งคืนไม่ไปไหน
ค่ะ
พระเจ้าอดทนที่จะ นั่งกลางแดดตลอด นะ เพื่อที่จะทดลองดูว่าหนาวจัดร้อนจัด อาจจะบรรลุก็ได้แต่ก็ไม่เป็นหนทางในการบรรลุ
ค่ะ
นะ พระเจ้าเนี่ย เล่าให้พระสารีบุตรบอกเรานั้นเนี่ย เข้าไปนอนในคอกวัวคอกควายเพื่อกินอุจจาระวัวควาย
อืมค่ะ
อุจจาระปัสสาวะตัวเองยังไม่หมดจากตัวเพียงใดก็จะไม่เอาอุจจาระปัสสาวะวัวควายเนี่ยกินเข้าไปเพียงนั้น นะต้องเรียกว่าอาหารหมดตัวจนเกลี้ยงก่อน
มา
แล้วก็ค่อยเอาขี้วัวขี้ควายเนี่ย เอามากิน
อ๋อค่ะ
นะ ใช้ อุจจาระปัสสาวะวัวควายกินเป็นอาหารอยู่ อย่างนี้ เป็นเวลานาน
ค่ะ
คิดว่าหนทางนี้จะเป็นการบรรลุ ถ้าเราน้อมนึกถึงว่า ตั้งแต่ท่านประสูติมาเป็นโอรสของกษัตริย์
ค่ะ
มีปราสาทสามหลังมี นางสนมมีความสุขสารพัดอย่างแล้วละจากความสุขนั้นมาพยายามทุกข์ทรมานกาย หรือว่าหาหนทางที่จะพ้นทุกข์ให้ได้ เราจะเห็นความอุตสาหะความเพียรพยายามของพระศาสดามาก
ค่ะ
เห็นถึงความเสียสละ นะ ซึ่งยากเย็นกว่าเราที่นั่งสบายกินสบายนอนสบายแล้วแค่นั่งอ่านหนังสือหนาๆหรือบางๆอย่างนี้ แล้วเราก็บ่นว่าไม่เข้าใจ ใช่ไหม
<laughs> เห็นหนังสือแล้วท้อ
ใช่
<laughs> ค่ะ
แต่พระเจ้าเนี่ยโอ้โห ลำบากกว่าเรามากมายหลายร้อยหลายพันเท่า
คือ เท่ากับว่าในสมัยก่อนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเดินไปทางไหนต้องหาทางเดินเองใช่ไหมคะ
หาทางเอาเอง
ค่ะ
อยากจะถึงความไม่ตายนี่มันทำยังไง เป็นฤาษีก็เหาะไปสู่ขอบโลกคิดว่า โลกมันจะมีขอบและสุดขอบจักรวาลคือความไม่ตาย มันก็คิดไปสารพัด
ค่ะ
บางคนกราบทิศบางคนบูชาไฟบางคนเดินลงแม่น้ำนะบางคน ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้บูชาเทพลงไปอย่างนั้นอย่างจี้ป้าถาเลยสารพัดจึงมีหลายลัทธิหลากหลายความเชื่อ
ค่ะก็เท่ากับว่าอย่างไปสถานที่ตรัสรู้ถ้าเราไปเห็นเนี่ยเราก็จะน่า
เห็นไหม
ได้ประโยชน์มากถ้าหากว่าเราศึกษาไปด้วยว่า เรื่องของพระองค์เองแล้วตรัสเล่าด้วยพระองค์เอง
อ่าฮะ
ตรัสเล่าไว้เช่นไร
ใช่
แล้วจะได้ข้อธรรมจากนั้นก็คือ
ใช่
ความเพียร ความทุ่มเทเสียสละ
ใช่
นะครับด้วยความเมตตาคือเนี่ยได้ทำในเรื่องของความเพียรได้ของความเมตตา
ใช่ ใช่ แล้วเราจะเกิดศรัทธา
ค่ะ
เกิดศรัทธาในพระศาสดาของเรา นะเกิดความรักในพระศาสดาของเรา เห็นใจในความเสียสละของพระองค์ และจะเกิดความมุ่งมั่นที่จะ เพียรที่จะศึกษาคำสอนของพระองค์
ค่ะอันนี้ก็ ในส่วนของสถานที่ตรัสรู้ แล้วสามารถที่จะนึกถึงข้อธรรมต่างๆที่เกิดจากการตรัสรู้ ด้วยไหมคะในคราวเดียวกันควรจะนึกถึงด้วย
ใช่ เมื่อเราไล่เรียงมาตั้งแต่ที่ประสูติที่ตรัสรู้อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะไล่เรียงไปถึงที่พระองค์แสดงธรรม
อืมค่ะ
ใช่ไหม ว่าเอ๊ะมีประโยชน์อย่างไร ถ้าพระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ไม่แสดงธรรมธรรมะนั้นก็จะไม่เกิดประโยชน์กับเราเลย นะ เหมือนเรา อยู่สุขสบายกันทุกวันนี้ก็เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ต่างๆที่คิดค้น เข้าถึงกฎธรรมชาติเข้าถึงสัจจะต่างๆของหลักธรรมชาติแล้วมาผลิตไฟผลิตอะไรต่ออะไรให้เราได้ใช้เกิดความสะดวกสบายอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
หลักการเดียวกันพุทธเจ้าเนี่ย ค้นพบจนเข้าถึงความไม่ตาย แล้วก็ประกาศบอกว่าความไม่ตายเนี่ยจะต้องทำอย่างนี้ ถ้าใครต้องการเข้าถึงความไม่ตาย คุณต้องฝึกกายวาจาจิตอย่างนี้คุณถึงจะเข้าถึงความไม่ตายได้ อย่างนี้นะ นั้นตรงนี้เราจะได้ประโยชน์นะว่าพระองค์แสดงธรรมทำไม ใช่ไหม นั้นระยะเวลา45ปีที่พระองค์แสดงธรรมอยู่ นะ เราก็จะ เริ่ม ต้องเริ่มอยากที่จะศึกษาแล้วว่าพระองค์พูดอะไรไว้บ้าง ในช่วง45ปีนี้ใช่ไหม
ค่ะ
จนกระทั่งเลยมาถึงปรินิพพาน ก่อนปรินิพพานพระองค์ฝากอะไรเอาไว้ ใช่ไหม ฝากให้พวกเราเนี่ยศึกษาคำสอนของพระองค์นั้นว่าคำสอนของพระองค์เนี่ยจะเป็นศาสดาแทนต่อไป
ค่ะ
ศึกษาและบอก ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยว่าคำสอนของพระองค์จะขาดสูญไปนะระวังเตือนอย่าเป็นคนสุดท้ายในคำสอนของพระองค์นะ เพราะจะเริ่มมีคนที่ปรุงแต่งบทพยัญชนะใหม่ขึ้นมา สาวกเริ่มพูดคำตัวเองออกมานะจนทำให้ คนทั้งหลายเนี่ยเริ่มที่จะ ลืมและเลือนลางไม่ใส่ใจในคำของพระองค์ไปเรื่อยๆมีคำ ลูกศิษย์ลูกหาใหม่มาทดแทนทดแทนทดแทนคำพระองค์ไป ก็บอกเตือนไว้หมดทุกแง่ทุกมุมแล้ว นะ นั้นถ้าเราชาวพุทธไม่มีโอกาสได้ไปใน สังเวชนียสถานสี่ นะ เราก็มาศึกษาพุทธวจนะนี่แหละ นะ ในกรอบของ ประวัติของพระองค์ กรอบของเนื้อหาของอริยสัจสี่ สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นะเนื้อหาของปฏิจจสุปบาท นะ แล้วก็สิ่งที่พระองค์ฝากไว้นะก่อนปรินิพพาน
ค่ะก็เท่ากับว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าหากว่าไปแล้ว อย่างแรกก็คือใคร่ครวญถึงว่าได้ เห็นธรรมอะไรจากสถานที่ต่างๆที่ไปแล้วก็สำนึกใน
อ่าฮะ ใช่
พระพุทธกรุณาธิคุณสิคะ
ที่คุณใช่
แล้วก็ได้ นึกถึงข้อธรรมต่างๆ
อือฮึ
ที่ได้ตรัสรู้ไว้สั่งสอนพวกเรา
ใช่
ซึ่ง สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสไปเผลอๆจะได้โอกาสมากกว่าคนมีโอกาสดีมากกว่าคนไป
อ่าฮะ
เพราะบางทีพอไปเนี่ยไปเห็น นู่นนี่มันน่าสนใจไปหมดนะคะ
อ่าฮะ
สภาพบ้านเมืองของอินเดียเนี่ย
อืม
จะทำให้เราเกิดความรู้สึกโหมันน่าตื่นเต้นเร้าใจมากกว่าในเมืองไทย ค่ะท่านอาจารย์คะทีนี้เมื่อ พูดกัน ถึงเรื่องของการได้ไปกับการไม่ได้ไปเนี่ย คนไม่ได้ไปเนี่ยจะต้อง เสียโอกาส ดีๆอะไรอ่อนด้อยอะไรกว่าคนที่มีโอกาสได้ไปไหมคะ
ก็ คนที่ไม่ได้ไป ถ้าไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะก็เสียโอกาสแน่นอน
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าคนไม่ได้ไปแต่ได้ศึกษาพุทธวจนะ ก็เท่ากับ ว่าตัวเองเนี่ยได้ใกล้ชิดพระศาสดา
ค่ะ
ซึ่งพระศาสดาบอกว่าวกาลิ นะถึงแม้จะอยู่ห่างกัน100 โยชน์ แต่ถ้าเธอนั้นเนี่ย ไม่มากไปด้วยอภิชฌาไม่มีกามราคะกล้าไม่มีจิตนะไม่มีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้าย ไม่มีสติหลงลืมไม่มีไม่ขาดสัมปชัญญะแล้วเนี่ย ผู้นั้นเนี่ยชื่อว่าอยู่ใกล้เรา นะแม้จะอยู่ห่างกัน100 โยชน์ก็ตาม
ขอทบทวนอีกครั้งได้ไหมคะว่า ตรัสไว้ว่าต้องทำอย่างไรบ้างถึงจะได้เหมือนกับว่าไม่ห่างพระพุทธเจ้าค่ะ
นะฮะ ก็คือโดยภาพรวมแล้วก็คือให้มีศีลสมาธิปัญญานั่นเอง
ค่ะ
นะ ไม่มีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้าย
ค่ะ
ไม่มีสติหลงลืม นะ
ค่ะ
ไม่มีสัมปชัญญะอย่างเนี้ยนะ
ค่ะ
มีจิตพยาบาทอย่างเนี้ยอย่างนี้อยู่ไกล
ค่ะ
ต้องมีจิตไม่พยาบาท
อืมค่ะ
ต้องไม่ประทุษร้ายไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนไม่คิดอกุศลนะ
ค่ะ
ไม่ เพลิดเพลินยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสอย่างเนี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำอย่างนี้นี่ชื่อว่าโอ้อยู่ไกลพระพุทธเจ้าแม้พระองค์บอกว่าจะจับชายจีวรสังกติของตถาคตอยู่ก็ตามก็ชื่อว่าอยู่ไกลจากพระพุทธเจ้า
อืมค่ะ ไม่ได้หมายความว่าไปถึงสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน แล้วยังพ่วงพาไปด้วยความพยาบาท <laughs> ความอะไรต่างๆนี้แล้วจะใกล้พระพุทธเจ้า
อ่า ใช่
ต่อให้เอาหน้าไปซบที่ที่ตรัสรู้ที่เกิดก็ไม่ได้เข้าใกล้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้เข้าใกล้
ค่ะ
นะ
นั้นก็มีแง่มีมุมที่สำคัญเพราะบางทีเนี่ยคนเราก็เชื่ออะไรแปลกๆนะคะเหมือนกับว่า
อ่า อ่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเอาแค่ไปจับโน่นจับนี่ จุดเทียนอย่างนั้นอย่างนี้
พระเจ้าบอกเลยใช่ บอกว่ากาลิประโยชน์อันใดด้วยการเห็นกายเน่านี้ เดี๋ยวว่าแต่เห็นสถานที่เลยนะ แม้แต่เห็นกายพระพุทธเจ้า
อ๋อตรัสไว้อย่างนี้เลยเหรอคะ
บอกว่ากาลิประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้ นะมันไม่มีอะไร นะ
ค่ะ
และแม้เธอจะจับชายจีวรสังกติเราเดินตามรอยเท้าเราไปข้างหลังข้างหลัง แต่ถ้าเธอนั้นมากไปด้วยอภิชฌามีกามราคะกล้ามีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้ายมีสติหลงลืมไม่มีสัมปชัญญะมีจิตแกว่งไปแกว่งมาไม่เป็นสมาธิแล้วไซ เธอนั้นชื่อว่าอยู่ไกลจากเรา เห็นไหม เพราะการเข้าถึงพระองค์การเห็นพระองค์จริงๆนั้นต้องเห็นสภาวธรรม
อืม
ต้องเห็นธรรมะ
ค่ะ
ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา มีไหมบอกว่าเห็นกายผู้เจ้าชื่อว่าเห็นธรรมไม่ใช่ นะอย่างนี้
อืมค่ะ ก็ ต้องเข้าใจให้ถูกไม่งั้นจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ไม่ได้ประโยชน์อะไร
จากการที่เข้าใกล้
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็แม้กระทั่งตัวเราก็ต้องเอาไว้เตือนเป็นอนุสติเหมือนกันนะคะเพราะบางทีเราก็เผลอเราคิดว่า
ใช่ อ่าฮะ
การได้กราบไหว้บูชาการได้คล้องพระ
อ่าฮะ
จะเพียงพอแล้ว
ใช่
แต่จริงๆแล้วการได้กราบไหว้บูชาก็ดีในแง่ที่พอเห็นแล้วเป็นอนุสติเตือนใจให้เราระลึกถึง
ใช่ ใช่
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ใช่แต่
หรือการห้อยพระเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าห้อยเพื่อเตือนใจถูกไหมคะ
อ่า ใช่ มี
ค่ะ
ความดีที่ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นที่เราจะต้องปฏิบัติ เหมือนพระเจ้าบอกว่า ยังมี สิ่งอื่นอีกที่เธอต้องกระทำด้วยความไม่ประมาทยังมีอยู่ อย่างเงี้ยอย่างพระเสขาทั้งหลายยังเตือนเลย พระเจ้ายังเตือนพระเสขาทั้งหลายว่า
พระเสขะหมายความว่าอะไรคะ
คือผู้ที่ยังต้องศึกษานี่ขนาดตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปพระเสขา
อ๋อเหรอคะ
โสดาบันเนี่ยจัดเป็นพระเสขะสกทาคามีเป็นพระเสขะอนาคามีเป็นพระเสขะ พระเจ้าก็ยังบอกว่ามีอะไรอะไรที่เธอยังต้องทำกระทำด้วยความไม่ประมาทอยู่
อ๋อค่ะ
เห็นไหม
คือเหมือนกับว่า พระ เขาเรียกอะไรคะพระอรหันต์
อริยบุคคลขั้นต้น
อริยบุคคลเหล่านี้ก็ยังมีความประมาทอยู่
ใช่ใช่
ความประมาทนี่ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสิคะ
ใช่ ใช่ มีอะไรที่เธอยังต้องทำด้วยความไม่ประมาท เพราะนั้นเธอต้องอะไรวิเวกหลีกเล้นสั่งสมสุตตะ เจริญฌาน 1 2 3 4ประมาณในการ บริโภคอย่างเนี้ยก็จะบอกหมดเลย
อ๋อ ค่ะ เท่ากับว่า จะต้องมีการ มีสติอย่างยิ่งค่ะ
มีสติอยู่ตลอดเวลาเพราะพระเจ้าไม่ต้องการให้เนิ่นช้าไง
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นอริยบุคคลแล้ว ก็ยังต้องการให้ปรารภความเพียรอย่างต่อเนื่อง นะ ซึ่งพระเจ้าก็จะมีว่าเตือนว่าระวังนะจะตายคาประตูนิพพาน นะ
ตายค่ะประตูนิพพานหมายความว่าอะไรคะท่านคะ
ใช่ ก็
ไม่ได้เข้าไปตายซะก่อนเนี้ยเหรอคะ
ตายซะก่อนยังไม่ถึงนิพพาน คิดว่าตัวเองเนี่ยจิตน้อมไปในนิพพานโดยชอบแล้ว นะ แต่ไปกระทำในสิ่งที่ ไม่ก่อให้เกิดความเจริญเพื่อนิพพาน พระองค์เปรียบเหมือนว่า คนถูกยิงด้วยลูกศรเนี่ยนะแล้วก็มีหมอผ่าตัด เอาลูกศรอาบยาพิษออกรักษาแผลจนเกือบสนิทแล้วนะ ก็บอกว่า แผลเนี่ยท่านเนี่ยปลอดภัยแล้วนะ แต่แผลเนี่ยยังไม่หายดีอย่ากินของแสลงนะอย่าตากลมตากแดดนะ ต้องชะล้างแผลตามเวลานะ แต่บุรุษคนนี้ ไม่เชื่อฟัง นะก็ไปกินของแสลง ก็คือไป เสพรูปเสียงกลิ่นรสที่น่ารักน่าพอใจน่าปรารถนาอย่างเงี้ย ไปกินของแสลงนะ ไม่ชะล้างแผลตามเวลาไม่ตั้งใจปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญานะเที่ยวตากลมตากแดดอยู่ นะไปเที่ยวในที่ที่ไม่ควรเที่ยวไป เที่ยวในที่ที่ ทำให้เกิดความเกิดสัมผัสอันเพลิดเพลินสนุกสนาน นะ ก็จะเป็นเหตุให้ แผลเนี่ย พุขึ้นมาได้
โอ้
แล้ว
น่าเสียใจ
ก็อาจจะได้รับทุกข์เจียนตาย
ซึ่งเหลืออีกนิดเดียวก็จะหายแล้ว
นะ ซึ่งอีกนิดเดียวก็จะหายแล้ว นะ
ซึ่งก็เปรียบเสมือนมาอีกนิดเดียวก็จะนิพพานแล้ว
ใช่
แต่ประมาทซะก่อน
ประมาทซะก่อนก็ล้มคาประตูนิพพาน
เป็นอุปมาที่ดีก็ทำให้จำได้ง่ายเหมือนกันนะคะ
อ่าฮะ
อาจจะจำรายละเอียดของบทพยัญชนะไม่ได้แต่ก็พอจะคิดได้
อ่าฮะ เขาโครงเรื่องได้
เขาโครงเรื่อง
ใช่
พระเจ้าไม่ให้เที่ยวที่ไหนเลย
อืม
มีให้ที่เที่ยวไหมคะ ให้เที่ยวในสติปัฏฐานสี่
อ่า ยัง ใช่ ที่อโคจรเนี่ย ที่เขาพูดกันเนี่ยเอ๊ะห้างเป็นอโคจรหรือเปล่าตรงนั้นตรงนี้เป็นอโคจรหรือเปล่าที่ไหนเป็นอโคจร ปรากฏว่าพอเราไป ตรวจดูในบาลีแล้วเนี่ย ที่อโคจร ก็คือที่ที่ เมื่อไปแล้วเนี่ย มันก่อให้เกิดความเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นั่นน่ะคืออโคจร
ปรุงแต่งต่อ
เพราะฉะนั้นที่ที่สมควรโคจรคือสติปัฏฐานสี่
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
มีอยู่สี่ที่เท่านั้นเอง
มีอยู่สี่ที่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นที่อโคจรไม่ใช่ห้างไม่ใช่ตลาดสดไม่ใช่อะไรที่พระเจ้าจะชี้ชัดไม่ใช่
โอ้ยอดเยี่ยม
ตรงไหนก็ได้ที่ไปแล้วเนี่ย นะทำให้เธอเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสนั่นนะอโคจรแล้ว
แปลว่าทุกที่
ทุกที่
ทุกที่เลย
<laughs> อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ทุกที่เป็นที่อโคจรหมด นะรู้สึกชีวิตลำบากขึ้นเยอะแล้วค่ะ
ต้องสำรวมใจหมดเลย
ค่ะน่าสนใจมากนะคะท่านผู้ชมที่อโคจรที่เราเคยเข้าใจเราคิดว่าแหมเนี่ยพวกไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยเราก็ชอบว่าคนอื่นใช่ไหมคะแหมเธอนี่ชอบไปที่อโคจรตอนนี้เลยกลายเป็นว่าเราเองก็อยู่ในที่อโคจรด้วยเหมือนกันบางทีไม่ได้ไปไหนเลยนะคะนั่งอยู่เฉยๆ
อ่าฮะแต่
ในที่ที่ดูเหมือนสมถะมาก
ใช่แต่ไม่อยู่ในสติปัฏฐานสี่นะอโคจรแล้วนะ
ค่ะ
จิตโคจรไป
ค่ะ
จิตโคจรไปแล้ว
แล้ว
สมมุติว่านั่งอยู่ที่วัดนั่งอยู่กลางโบสถ์เลย
อ่าฮะ
ใจกลางโบสถ์เลยแต่ว่าถ้า
อืม
ไม่อยู่ในสติปัฏฐานสี่นะคะ
ใช่ อโคจรแล้ว
สติปัฏฐานสี่ของท่าน
อ่าฮะ
ท่านผู้ชมทางบ้านอยากทราบแล้วล่ะค่ะว่าเป็นอย่างไรค่ะ
อ่าฮะ ก็คือการที่ให้ จิตเนี่ยเที่ยวไปในกายเวทนาจิตธรรม
ค่ะ
นะ ซึ่งสติปัฏฐานสี่เนี่ย พระศาสดาอธิบายด้วยอานาปานสติเพียงอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
พอแล้ว
หมายถึงว่า
อย่างเดียว
ทุกบท ทุกพระสูตรเลยเหรอคะ เวลาที่จะทรงอธิบายสติปัฏฐานสี่อธิบายด้วยอานาปานสติเหรอคะ
เป็นส่วนใหญ่
อ๋อค่ะ
อธิบายด้วยมุมอื่นก็มีเช่น การก้าวไปถอยกลับเหลียวดูแลดูการคู่แขนเหยียดแขนการหยิบปากจีวรสังฆติ หรืออธิบายด้วยอนุสติฐานที่6นะคือจิตสติอธิษฐานการงานอย่างนี้ แต่การอธิบายด้วยอนาปานเนี่ยอธิบายไปตามลำดับจนถึงวิมุตติเลย
อ๋อค่ะ
อย่างนี้
งั้นคงต้องรบกวนท่านช่วยอธิบายสติปัฏฐานสี่ด้วยอานาปา อย่างสังเขปภายในเวลา9นาทีที่เหลือนะคะ
ก็คือการที่เราเนี่ย เอาจิตเราเนี่ยมารู้ลมหายใจเข้าออก
ค่ะ
เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้เข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้ รู้จัก ปิติสุขจิตตสังขารทำจิตตสังขารให้ระงับ
ค่ะ
นะ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตผู้รู้เฉยๆ นะ ทำจิตให้ปราโมทย์นะทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อย เห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน นะ นั้นการที่เราจิตเราเนี่ยรู้ลมหายใจเข้าออกเฉยๆเนี่ยอานาปากำลังจะบริบูรณ์แล้ว
ค่ะ
และสติปัฏฐานสี่กำลังจะบริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดกำลังบริบูรณ์วิมุตติกำลังจะบริบูรณ์
ค่ะ
พระเจ้าสั่งอย่างเดียวง่ายๆอย่าลืมลม นะอย่าลืมลมหายใจนะ การรู้ลมเนี่ยคือการรู้กาย กายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืม ถ้าเธอลืมกายเธอลืมอมตะ
ค่ะ
เนี่ย
อ๋อค่ะ คือ นี่เหมือนกับว่าท่านก็พูดสั้นมากเลยนะคะเลยบางคนอาจจะบอกทำไมมีตั้งสีท่านพูดนิดเดียวเอง <laughs> ก็เป็นอันว่า เอาแบบไม่ต้องจารณัยก็ได้ไหมคะถ้าเราเป็นคนฟัง
อ๋อ
เพื่อการเรียนรู้
ถ้าจะให้ไปสี่มุมใช่ไหม
ค่ะ
คือการที่จิตเนี่ยมารู้ลมหายใจเนี่ย ใครรู้สึกซึ่งลมเนี่ยพระเจ้าบอกเป็นกายานุปัสสนา
ค่ะ
พระองค์ใช้บทพยัญชนะไงพระองค์บอกว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย
ค่ะ
เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส
ก็เท่ากับว่าได้รู้หนึ่งสติปัฏฐานละ
เป็นสติปัฏฐาน
ที่เป็นกายานุปัสสนา
ใช่
ค่ะ
ทีนี้ขณะที่จิตรู้ลม ถ้าคนคนนั้นเนี่ย รู้สึกถึงความเฉยๆไม่ได้สุขไม่ได้ทุกข์อะไร เพราะละอภิชฌาและโทมนัสคือละ ความสุขและทุกข์ในโลกออกได้
ค่ะ
การที่เราตั้งจิตอยู่ลมแล้วทำในใจเป็นอย่างดี นะเราจะรู้สึกต่อเวทนาอันหนึ่ง คือการไม่สุขไม่ทุกข์ พระเจ้าใช้บทพยัญชนะว่าการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำเห็นเวทนาในเวทนาแสดงว่าให้เห็นอะไรให้เห็นอุเบกขา การไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ใช่ไปวิ่งหาเจ็บหาปวดหาทุกข์อะไรไม่ต้องอยู่กับลมหายใจแล้วรู้สึกถึงความเฉยๆทรงอยู่ตรงนี้ไว้ขณะที่อยู่เฉยๆนั่นก็คือเธอละความสุขและทุกข์หรือพอใจไม่พอใจในโลกออกได้แล้ว ถ้าจิตมันไปเกาะสุขทุกข์สิเธอยังละไม่ได้ นั้นขณะที่จิตตั้งอยู่กับลมหายใจมันละโดยอัตโนมัติ
ค่ะก็เท่ากับได้เวทนานุปัสสนาไปแล้ว
เนี่ย ใช่เห็นเวทนาในเวทนา
เป็นข้อ2ของสติปัฏฐานสี่จะใช้คำไหนถูกมากที่สุดคะเห็นเวทนาในเวทนาหรือว่าเวทนานุปัสสนาหรือเปล่าคะ
สติปัฏฐาน
สติ
เหมือนกันใช่
เหมือนกันค่ะ
อย่างที่สามจิตที่รู้ลมหายใจ ถ้าใครเนี่ยมาเห็นว่าจิตฉันกำลังรู้ลม ไม่ได้ไปรู้ความคิดอดีตไม่ได้ไปคิดอนาคตไม่ได้ไปสุขทุกข์แต่ฉันกำลังรู้ลมอยู่นี้เป็นจิตตานุปัสสนา พระเจ้าใช้บทพยัญชนะว่า เราไม่กล่าวอานาปานสติ อานาปาคือลมเราไม่กล่าวว่าลมเนี่ย มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ นะ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำนะมีความเพียรเผากิเลสละ นั่นแสดงว่าพระเจ้าบอกว่าลมหายใจยังมีไม่ได้หรอก กับผู้มีสติลืมหลงแสดงว่าถ้ารู้ลมเธอจะไม่ลืมหลง ใช่ไหม และการที่เรารู้ลมคือเห็นจิตในจิต ว่าจิตฉันกำลังรู้ลม
ค่ะ
เพราะนั้นอานาปาเนี่ยเป็นได้กี่อย่างละสามอย่างละ
เป็น3 อย่างเพราะว่าถ้าอธิบายขออนุญาตนะเพิ่มเติมสั้นๆให้กับท่านผู้ชมว่าเพราะจิตนั่นคือผู้รู้
ใช่
ดังนั้นเมื่อจิตรู้ลม จึงเท่ากับว่าในสติปัฏฐาน4เมื่อเราเจริญอานาปานั้นเราได้ไปอีกหนึ่งสติปัฏฐานแล้ว
คือดูจิต
คือดูจิตค่ะ
ใช่ สามอย่างแล้วนะอย่างที่สี่ ธรรมานุปัสสนา ขณะที่จิตรู้ลมหายใจเข้าออก ถามว่าจิตอยู่กับลมตลอดไหมไม่ตลอด มีการดับการเปลี่ยนแปลง ใครก็ตามมาเห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวไปรู้นั่นรู้นี่ เนี่ยเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นอาการของจิต ที่มันเปลี่ยนแปลง จากลมไป นะแค่นี้เอง
ค่ะเพราะว่าในที่นี้ ธรรมตามที่ดิฉันเข้าใจเนี่ยก็คือเห็นความเป็นจริง ใช่ไหมคะของลมของธรรมชาติ
ใช่ ใช่ ใช่
ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ที่
ใช่ อืม
ดังนั้นในเมื่อทำอานาปามาถึงจุดที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลง
อ่าฮะ
ของลม
ใช่
แล้ว
อืม
เราก็จึงได้รู้ว่านี่เป็นการเจริญ ธรรมา นุปัสสนาเป็นอีกหนึ่งในสติปัฏฐานสี่ก็เท่ากับว่า
นุปัสสนา ใช่
เที่ยวไปในสติปัฏฐานสี่ของท่านทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นแล้ว
อืม ใช่
เมื่อเจริญอานาปานสติ เพียงแต่ว่าถ้าให้ง่ายที่สุดแล้วไม่ต้องไปสงสัยอยากจะใคร่รู้ว่ารายละเอียดของกายเวทนาจิตธรรมที่ว่านี้เป็นอย่างไร
ใช่
ก็ดูลมหายใจอยู่อย่างเดียวนั่นท่านได้แล้วเรียบร้อย
ได้แล้ว
นะคะ ดู ค่ะความจริงพูดว่าดูลมเนี่ยมันเหมือนผิดปกตินะคะท่าน
อือฮะ
คือมันก็ว่าเอ๊ะมันจะไปเห็นได้ไงลมมันก็เป็นลมอ่ะ
อือฮะ
พระพุทธองค์ใช้คำว่าดูลมจริงๆอ่ะ
ตั้ง ก็รู้สึกลมอ่ะรู้สึก
ค่ะ
อ่า เมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวคือรู้เฉยๆรู้ว่าเราหายใจเข้าหายใจออกจะยาวจะสั้นก็รู้
ค่ะ ค่ะ
นะอืม
ค่ะ นั่นก็คือ ง่ายไหมคะเครื่องมือก็ไม่ต้องไปหา ที่มีชีวิตดูรายการนี้อยู่กันได้ <laughs> ก็เพราะว่าเรามีลมที่ว่าเนี่ยนะคะลมที่ดูเหมือนกับ
อืม
เป็นสิ่งที่เรามองข้ามไม่ใช่ไม่สำคัญนะคะแต่คนมองข้าม
อืม อืมคนมองข้าม
แต่เรามองข้ามสิ่งที่สำคัญที่สุด สำคัญที่สุดอย่างไรเพราะไม่มีลมไม่มีเรานะคะ <laughs> ไม่มีลมไม่มีเราค่ะแต่ว่าถ้าเราไม่ฝึกอานาปานสติจนกระทั่งเราสามารถที่จะก้าวข้ามไปสู่จุดที่เป็นวิมุตติได้ฝึกอานาปาอย่างเดียวนี่ข้ามไปวิมุตติได้ไหมคะท่าน
ใช่ ได้พระเจ้าอธิบาย อานาปานสติการรู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียวไปตามลำดับจนกระทั่งวิชาวิมุตติเกิดขึ้น เพราะนั้นเมื่อหลายคนไม่เคยรู้พระสูตรต่อเนื่องเหล่านี้ จึงไปคิดว่าดูลมเนี่ยแค่พื้นฐานนะแล้วก็ไปหันไปอสุภะนะ อาหารเป็นปฏิกูลไปดูโน่นดูนี่ต่อนะไม่ต้องเลย
ค่ะ
นะแค่รู้ลมหายใจอย่างเดียว มันจะเป็นไปตามลำดับจนกระทั่งวิชาวิมุตติเกิดขึ้นได้
ค่ะ